มาอัปเดตรถสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆขาเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันยี่สิบ มาในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล เป็นสีหา เขาเรียกว่าเป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสี ดูแลใช้งานรักษาง่ายสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาด สวัสดีค่ะพี่พี่ขาพบกับน้ำฝนอีกแล้วเป็นที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ ที่เปิดทำการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาอยู่กันที่โซน A เป็นโซนด้านหน้าร้าน พามาชมอัปเดตรถเข้าใหม่กันเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เป็นรถปี สองพันยี่สิบ มาในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ อาชีพที่สามารถผ่อนได้นะคะพี่คะ จะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อันนี้แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าจะแบบเป็นฟรีดาวน์หรือว่าจะมีเงินดาวน์อันนี้จะเป็นหลักเกณฑ์แบบว่าประมาณประมาณว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะสำหรับผ่อนคันนี้ ใช้งานง่ายค่ะสำหรับคันนี้ภายในกว้างสภาพรถสวยดี มีมีรับประกันตรวจสภาพรถให้ รับประกันตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมันค่ะพี่ๆขามีใบประเมินมีใบเซอร์ออกให้ แล้วก็รับประกัน รับประกันโครงสร้างด้วยค่ะพี่ๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน เป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะพี่ๆค่ะคันนี้มีเช็คเช็คศูนย์เข้าระยะตลอดสำหรับคันนี้มากค่ะพี่ๆเดี๋ยววันนี้น้ำฝนพามาชมรอบคันรถกันดีกว่าว่ามันน่าใช้ขนาดไหนสำหรับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี ตัวนี้กันนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้านี่ ไฟหน้าจะได้เป็นมาแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้เลย มีไฟ Daytime Running Light ให้ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แบบนี้เลย กระจังหน้าทรงสปอร์ตสวยๆนี่ ฝากระโปรงสันกระโปรงคมกริบแบบนี้เลยค่ะพี่คะไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอนนี่ อ้าวให้ดูแบบใกล้ๆกันดีกว่า นี่สภาพใกล้ๆแบบนี้เลย ตัวสันกระโปรงสันเหลี่ยมกระโปรงคมกริบแบบนี้เลย นี่ ตัวโคมไฟ ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำแน่นอนนี่ ด้านหน้าได้มาเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุดแบบนี้เลย นี่ตัวเซ็นเซอร์กะระยะจะอยู่ตรงนี้นะคะพี่คะนี่ ตัวจุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนนี่ สภาพแบบนี้เลย ล้อ ล้อได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะคะพี่พี่ขาล้อจะได้เป็นประมาณขอบสิบเจ็ดตัว สองจุดศูนย์ จี อ๋อขออภัยค่ะพี่ขาได้เป็น ล้ออลอยขอบสิบหกค่ะพี่พี่ขาต้องขออภัยด้วยนี่ กระจกเดิมๆทั้งคันเลยคันนี้ กระจกได้เป็นกระจกเดิมๆทั้งคันรอบคันเลยนี่กระจกข้างเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวค่ะพี่พี่ขานี่ที่จับจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนี่ ตัวกระจกจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ blind spot เป็นเป็นเตือน เป็นจุดเตือน มุมอับค่ะพี่พี่ขาตัวนี้จะเป็นจุดเตือนมุมอับนี่กระจก กระจกค่อนข้างค่อนข้างจะแบบดำๆนิดนึง นี่แต่ว่าจะเป็นกระจกเดิมๆแน่นอน จาก โตโยต้าแบบนี้เลยนี่ ส่วนขอบกระจกนี่จะเป็นจะตกจะตัดด้วยกับโครเมียม ตัวโป่งซุ้มล้อ ตัวโป่งซุ้มล้อต่างๆไม่มีบุบแน่นอนทั้งหน้าหลังซ้ายขวานี่ จุดเชื่อมต่อของตัวรถค่ะพี่ขา ไม่มีอ้าไม่แตกสักนิดเลยนี่ ตัวสันกระโปรงเอ้ยตัวสัน ตัวสันเหลี่ยม ข้างข้างรถนี่ไม่มีบุบแน่นอนสวยๆสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยตัวไฟนี่ไฟได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นี่ใสๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำแบบนี้เลยนี่ ส่วนด้านหลังได้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะให้สี่จุดนี่ เป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีค่อนข้างรักษาง่ายค่ะพี่ค่ะดูแลสะดวกสำหรับสีนี้ตัวโลโก้ต่างๆตัวแคมรี่อยู่ครบทะเบียนเป็นเจ็ดหนึ่งสามสวยทะเบียนป้ายนี้สวยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้พี่ๆดูกันนี่ แคมรี่นะคะพี่ๆค่ะถ้าเป็นแบบด้านหลังนะน้ำฝนรับประกันเลยว่าวางของได้ค่อนข้างเยอะมากถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางนะพี่ๆได้สองสามใบเลยนี่ กว้างมากด้านหลัง นี่ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยให้ดูตัวน็อตต่างๆบ้างนี่ โอ้ย อ่าตัวน็อตนี่ ตัวน็อตไม่มีหายไม่มีเคลื่อนสภาพใหม่ๆ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเป็นรถห้าปีเฉลี่ยต่อปีถือว่าใช้งานประมาณ สองหมื่น กิโลถือว่าใช้งานไม่เยอะมากสำหรับคันนี้เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพาไปชมข้างในกันบ้างดีกว่า อ่าอันนี้ด้านหลังเรียบร้อยมีกล้องให้กล้องถอย กล้องถอยได้เป็นสองมุมมองเลยนี่ อ่าดูหลังคารถค่ะพี่พี่ขาไม่มีบุบแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างดีกว่า นี่ข้างในสภาพจะเป็นแบบนี้เลยใหม่ๆ ภายในจะเป็นสีดำ เบาะ ให้ดูเบาะอันดับแรกเลยพี่ เบาะถือว่าเป็นเบาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เบาะใช้งานไม่เยอะมากนะพี่พี่เพราะว่าถ้ามันใช้งานเยอะมันจะแบนออกอย่างนี้เลยนี่ แสดงว่าเป็นแบบ เจ้าของดูแลดีมากสำหรับคันนี้นี่แผงข้างประตูตกแต่งด้วยสีเป็น no black นี่มีอันนี้ที่จับเป็นแบบโครเมียม อันนี้จะมี Memory Seat ให้ จุดจำตำแหน่งที่นั่งนี่ อันนี้เปิดปิดกระจก มีกันหนีบต่างๆ ค่ะพี่ๆคะนี่ ตัวโลโก้นี้ยังไม่แกะพลาสติกออกเลย ตัวน็อตยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะพี่ๆคะคันนี้ สภาพสมบูรณ์ สภาพสมบูรณ์มากๆ ใครได้ไปโคตรคุ้ม ปุ่มสตาร์ท นี่มีต่างๆ เปิดปิดน้ำมัน อันนี้เป็น พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะคะพี่หุ้มหนัง นี่มีปุ่มต่างๆ เบาะสภาพใหม่ๆ อันนี้เบาะปรับได้แปดทิศทางคนขับ ส่วนคนนั่งข้างจะปรับได้หกทิศทาง อันนี้ อันนี้มีมีปรับแบบนี้ให้ด้วยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆ นี่ คันนี้จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ถุงลมนิรภัยให้เจ็ดตำแหน่งนะคะพี่คะคันนี้ นี่ พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายเชื่อมต่อ ต่างๆ มี cruise control นี่ มีระบบต่างๆ ค่อนข้างแบบนี่ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนี่ มีระบบต่างๆ Blind Spot Monitor มีระบบช่วยจอดต่างๆ อาร์ ซี ที เอ เป็นการตั้งค่ารถยนต์ นี่ระบบต่างๆ ค่ะพี่พี่ขา เฉลี่ยต่างๆ อ่า อันนี้ได้เป็น เป็นจอทัชสกรีน มีวิทยุ มีวิทยุต่างๆ อันนี้ มีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto อ่าไหนขออนุญาต นี่ มีระบบต่างๆ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะพี่ค่ะได้เป็นแอร์ออโต้แบบนี้แบบ เย็นๆแบบนี้เลย อันนี้เรากดตรงนี้มันจะปรับสภาพให้แบบให้ห้องเครื่องเย็น ส่วนหุ้มเกียร์ สภาพแบบสมบูรณ์เลยค่ะพี่ใหม่ๆแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวขออนุญาต อ่าอันนี้ กล้องถอยนี่จะได้อันนี้จะเป็นแบบหน้าจอสัมผัสนี่ได้สองมุมมองแบบนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่า นี่เป็นเลนเหมือนเป็นเลนวายนะคะพี่ อันนี้ปรับเกียร์ได้แบบนี้แล้วก็ ตบ นี่จะเป็น S มีบวกมีลบ นี่อันนี้จะแบบ ขับแบบธรรมดาอ่าเกียร์ P อันนี้กุญแจได้เป็นดอกเดียวค่ะพี่ค่ะกุญแจได้เป็นดอกเดียวนะ นี่สภาพแบบนี้เลย มีปุ่มมีอะไรนะเบรกมือไฟฟ้าปุ่มอันนี้มีปุ่มนี้สบายมากเลยพี่เวลาจอดติดไฟแดงเป็นปุ่มช่วยเบรกนะปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ปุ่มช่วยเบรกนี้เป็นที่วางแก้วให้สองที่ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรชาร์จวชาร์จ wireless ที่ชาร์จไร้สายประมาณว่าที่ชาร์จไร้สาย แบบไม่ต้องเสียบค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมีไฟมอนิเตอร์ เออไม่ใช่ <laughs> ขออภัยค่ะพี่พี่ อันนี้จะเป็นไฟอันนี้นะ ambient light ขออภัยค่ะพี่ค่ะอันนี้ตกแต่งด้วยลายไม้แล้วก็ตัดกับโครเมียมนี่ อันนี้กระจกเป็น ปรับแสงออโต้แบบนี้เลยแล้วก็นี้มีที่ใส่แว่นตา ไฟเปิดปิดแบบนี้ นี่ มีกระจกแต่งหน้าให้แบบมีไฟแบบนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลย ที่พักแขนก็ค่อนข้างใหญ่ เบาะข้างๆนี้นี่เบาะข้างคนขับนะคะพี่ๆให้ดู ใหม่มากๆเลยเหมือนแบบเหมือนใช้งานคนเดียวเป็นรถหน่วยงานค่ะพี่คะเบาะข้างๆรับประกันว่าใหม่มากๆเลยเหมือนไม่เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลย มาค่ะพี่ๆเดี๋ยวไปดูกัน พาไปชมแบบมุมมองด้านหลังกันบ้างดีกว่า มีกระจก นะมันมองไม่ เดี๋ยวขอ เปิด เปิดล็อก เปิดล็อกนี่ อันนี้ก็กระจกเดิมๆโตโยต้าสี่รอบคัน นี่มีม่านมาให้ซ้ายขวาค่ะพี่ขานี่ม่าน ปิดให้แบบนี้เลยตกแต่งด้วยลายโครเมียมแบบนี้นี่อันนี้จะเป็นสีเป็นโนแบ็กนี่สติกเกอร์ ก็ไม่ไม่ไม่ออกทั้งสี่ด้านนะคะพี่พี่นี่ ตัวน็อตต่างๆนี่เบาะข้างหลัง สภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้เลย ช่องใส่เอกสารให้มาสองช่องแบบนี้แล้วก็ อะไรนะ แอร์ แอร์หลังให้สอง มีที่เสียบ ที่เสียบให้ สองรู นี่ อันนี้ถ้ามองจากด้านหลังแบบ เป็นรถที่แบบสปอร์ตมากๆ หรูหรา กว้างขวาง แบบนี้เลย สภาพใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ต้องรีบจองนะ เพราะว่า แคมรี่ค่อนข้างที่จะขายดี ผ่อนหมื่นสอง ผ่อนหมื่นหมื่นสองห้าร้อยบาท มีแอร์แบ็กให้เจ็ดตำแหน่ง อันนี้มีม่านให้ ด้านหลังก็มีม่านให้นะคะพี่ขา ด้านหลังมีม่านให้ตรงนี้ แต่ว่าจะต้องเปิดจาก นี่ เปิดจากพวงมาลัย นี่ ใครสนใจทักมาหาน้ำฝนได้ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก ค่ะค่ะ นี่เดี๋ยว เอาเอาเอาดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เครื่องยนต์ข้างหน้าดีกว่า เป็นจุดสุดท้ายเครื่องยนต์ข้างหน้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะพี่พี่คะ นี่สภาพสมบูรณ์ใหม่ๆ ไม่มีคราบ ไม่มีรอยต่างๆ เดี๋ยวมีปรับสภาพให้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามีสปาน้องให้ เป็น เป็นรถอะไรนะ เป็นรถน้ำมันเบนซิน แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าจะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี เป็น สองจุดศูนย์ ลิตร นี่สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย ตัวน็อตต่างๆให้ดูแบบมีแผ่น มีแผ่นกันความร้อนที่สำคัญฝากระโปรงเปิดแบบสปริงแบบนี้ เป็นสปริงแบบนี้ให้ค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับคันนี้ เจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันยี่สิบ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน ที่สำคัญบริษัทนะคะพี่ๆ บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะพี่ๆค่ะ สามารถมาทดลองขับได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ใครสนใจติดต่อมาหาน้ำฝนได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็นที่ ไอ ดี ไลน์ M A R I S A A สี่ศูนย์สองห้า นะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆกัน สำหรับวันนี้น้ำฝนลาไปแล้วค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ